เจริญพรท่านอาจารย์วุฒิชัย อ่ำบำรุง อาจารย์สอนประจำ วิชาศึกษา ศาสตร์ในพระไตรปิฎก และท่านผู้ชมรายการพุทธโสธรปริทรรศน์ทุกท่านอาตมาภาพพระมหาภานุวัฒน์วัฒธรรมโมจากวัดบางฉลงใน อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ในการเรียนการสอนในวิชา ศึกษาศาสตร์ในพระไตรปิฎกของพระนิสิตชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวันนี้เป็นการเปิดเรียนในวันแรก ซึ่งอาจารย์ก็ได้ถามว่าการศึกษาในทัศนะ ในพุทธศาสนานั้นเป็นเช่นไร อาตมาคิดว่าการศึกษา ในทัศนะ ในพุทธศาสนานั้นก็คือการเรียนรู้ เรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องพระธรรมและพระวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสั่งสอนไว้เราเองเป็นพระนิสิตจะได้ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจในหลักธรรมนั้นอย่างแท้จริงแล้วก็สามารถที่จะนำหลักธรรมคำสั่งสอนนี้นำไปสั่งสอนประชาชนทั่วไปนำไปเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์แต่ ต่อมวลมนุษยชาติอย่างถูกต้องและถูกวิธีจึงขอเจริญพรมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร
เจริญพร อาตมาภาพพระคณาธิปสันตจิตโต อยู่วัดปากคลองบางขนาด การศึกษาในเชิงพระพุทธศาสนาในความคิดของอาตมาภาพก็คือ การได้ศึกษาความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับพระวินัย พระสูตร และพระ อภิธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎก การที่เราเข้ามาศึกษาในวิทยาลัยสงฆ์นี้ ก็เปรียบเสมือนการที่เรานั้นได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ได้เพิ่มพูนความรู้ และได้นำความรู้ที่เราได้รับนี้ออกไปเผยแพร่ ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังหรือสาธุชนทั้งหลายในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักของหลักธรรมพระวินัย สาธุครับ
เจริญพร อาตมาภาพพระมหาจาตุรงค์กิติวิโช อยู่วัดประสาทรังสรรค์ การศึกษาตามทัศนคติพระพุทธศาสนาคือ สอน การเรียนรู้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้รู้เพื่อนำมา พัฒนาตัวเองในด้านจิตใจ การฝึกสมาธิ ปัญญาของตัวเอง เจริญพร
อาตมาเจริญพร อาตมาพระกิตตินันจิตตปาโรยิ่งศักดิ์มงคล อยู่วัดพนมชัยตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา การศึกษาในพระพุทธศาสนาทัศนคติของนิสิตคือการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบด้วยพระองค์เองจึงเป็นแนวทางให้นิสิตหรือหน่อเนื้อแห่งศรัทธาได้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อแสวงหาให้ค้นพบ ด้วยตนเองว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพื่อให้เข้าใจตามศรัทธาที่มีแห่งศรัทธาตามพระพุทธศาสนาเจริญพรสาธุ
เจริญพร พระสมัยอรุโน อยู่สำนักสงฆ์วัดบางใหม่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี การศึกษาพุทธศาสนา ที่ได้มาสู่ มหาวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธร ก็มีความ ใฝ่ที่จะเรียนรู้ ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าการเรียน ย่อมนำประโยชน์ ในทางพุทธศาสนาให้เรา รู้เห็น ในทางหลักคำสอน คือเห็นตามความเป็นจริง ในทาง เรียกว่าธรรมพระวินัย แล้วก็เพื่อให้เรา น้อมนำมา ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ ทำให้เกิด ทั้งประโยชน์ เพื่อชีวิตและเพื่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ร่วมโลก เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่ง ของชีวิต เรียกว่าท่านได้เห็น เป็นเพียง สังขารชีวิต ก็ ที่สุดของชีวิต ก็มีความเสื่อมสิ้น ดับสลายไปก็เหลืออยู่แต่ เนื้อหาสาระของหลักคำสอนในทางพระธรรมพระวินัย เรียกว่าเป็นรูปธรรมนามธรรม นามธรรมคือทำให้เกิด ชีวิตอินทรีย์หนึ่ง สามารถ ที่จะ ทำให้ เกิดประโยชน์สุขแก่ ร่างกายและ แม้จิตวิญญาณ เรียกว่า นำให้สู่ถึงภพภูมิ ในภายหน้า ตามหลักคำสอนมีความเชื่อ ตามอาตมา พอที่จะ พูด นำทางได้บ้างก็ขอเจริญพร
ขอเจริญพร อาตมาภาพพระเกียรติศักดิ์คณิโก จำ พรรษาอยู่ที่ปราจีนบุรีวัดปราสาทรังสรรค์ตำบลหนองขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี การศึกษาตามในทัศนคติของ พระพุทธศาสนาก็คือการ เรียนรู้ <coughs> สิ่งต่างๆรอบตัวเราเพื่อให้เกิดสติปัญญา ในการรอบรู้รู้รอบรู้ประเสริฐรู้เบื้องหน้ารู้เบื้องหลัง ในหลักพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามหลักอริยสัจสี่เพื่อนำมาปรับใช้กับ สถานการณ์ ชีวิตในปัจจุบันตามสภาวะธรรมนั้นๆขอเจริญพร
เจริญพร อาตมาภาพพระบริกากฤษดากตาปุญโญ จำพรรษา วัดหนองจอก แขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร การศึกษาในทัศนะ ของพระพุทธศาสนาคือการเรียนรู้ ทักษะ ในเรื่องของกรรม หรือเรื่องของธรรมชาติ ในเรื่องของธรรมชาติการเวียนว่ายตายเกิด ตามหลักของไตรลักษณ์คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไป ของชีวิต ที่เกิดขึ้น ในเป็นหลักที่เกิดขึ้นในธรรมชาติของเรา นั้นเจริญพร
เจริญพรญาติโยมอาตมาพระมหาดีเป็นราชจันทโสพโน เป็นพระมาจากประเทศเนปาลที่ได้เข้ามาศึกษา ในประเทศไทย ได้เวลา8 ปีแล้วก็อาตมาก็ได้จำวัดอยู่วัดโสธรวราราม วันอาตมาคิดว่าการศึกษาในพุทธศาสนานั้นก็หมายความว่าการที่เราค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับ การเวียนว่ายตายเกิดที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้เพื่อเอามา ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อจะได้ บรรลุนิพพาน หรือตามที่สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ เพื่อการให้หลุดพ้นจากการ เวียนว่ายตายเกิด นั่นเองครับผม
สาธุ เยี่ยมมากนะ